แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวไก่ชนเป็นเหตุค่ะ อดีตตำรวจคลั่งโทษเพื่อนบ้านวางยาฆ่ากราด กระสุนยิงบาดเจ็บสามรายค่ะ อดีตตำรวจเกษียณคิดว่าเพื่อนบ้านวางยาไก่ชนตาย เมาเหล้าออกมาด่า ก่อนจะควักปืนยิงหมดแม็ก ชาวบ้านแตกกระเจิง บาดเจ็บรวมสามราย อาการสาหัสสองราย ชาวบ้านปิดบ้านหนีตายระทึกค่ะ เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาห้านาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจเอกสุทธิพจน์ ธนัญชัย รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนสภ.ห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ได้รับแจ้งจากนายมนู มหิงสา กำนันตำบลห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่ ว่ามีเหตุยิงกัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามราย เหตุเกิดที่บ้านปง หมู่ที่สี่ ตำบลห้วยม้า อำเภอเมืองแพร่ ขอให้ตรวจสอบด้วย หลังรับแจ้งจึงรายงานให้พันตำรวจเอกเกษมสายาจักร ผู้กำกับสภ.ห้วยม้า พันตำรวจโททวีศักดิ์ตุ้ยบุญมา รองผู้กำกับสืบสวน พันตำรวจโทประเทียบจอมนง รองผู้กำกับปราบปรามร่วมกับพันตำรวจเอกมนัสเกิดสุโข ผู้กำกับสืบสวนภูธรจังหวัดแพร่ ชุดสืบสวนภูธรจังหวัดแพร่ และแจ้งรถกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่ กู้ชีพเทศบาลตำบลแม่ลาย และหน่วยกู้ภัยแพร่ ออกรับผู้บาดเจ็บก่อนจะรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้งค่ะ โดยที่เกิดเหตุเป็นถนนกลางหมู่บ้าน หน้าบ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่สี่ พบผู้บาดเจ็บประกอบไปด้วยนายทศพลสุวรรณประกาย อายุ ห้าสิบหก ปี ถูกยิงที่ท้อง แขนและขารวมสามนัด บาดเจ็บสาหัส นางปรียาสุวรรณประกาย อายุ ห้าสิบสาม ปี ซึ่งเป็นภรรยาถูกยิงที่สีข้างบาดเจ็บ และนายนิคมตุ้ยดา อายุ ห้าสิบแปด ปี ถูกยิงเข้าที่ลำตัวและขาบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยจึงปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำส่งโรงพยาบาลแพร่ค่ะ ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อคือร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ศรีลัดดา อดีตข้าราชการตำรวจเกษียณอายุราชการ หลังก่อเหตุพร้อมอาวุธปืนได้เดินเข้าไปในบ้านเก็บตัวเงียบ ไม่มีใครกล้าเข้าไป พนักงานสอบสวนจึงบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน จากนั้นพันตำรวจโทประเทียบได้เข้าไปเจรจากับผู้ก่อเหตุ จนยอมมอบอาวุธและมอบตัวก่อนจะนำไปสอบสวนที่สภ.ห้วยม้าค่ะ จากการสอบถามนายเอกรินทร์เกษมสวัสดิ์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งมีบ้านข้างจุดเกิดเหตุให้การว่า ระหว่างเกิดเหตุตนเองแอบอยู่ข้างเสาไฟ หลังจากได้ยินเสียงทะเลาะกัน เนื่องจากร้อยตำรวจเอกสมพงษ์คิดว่าเพื่อนบ้านเป็นคนวางยาไก่ชนของตนเองตาย จึงออกจากบ้านมาโวยวายค่ะ จากนั้นนางปรียาจึงไปเรียกสามีที่อยู่บ้านอีกหลังมาเจรจา แต่สุดท้ายมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง และเหตุไม่คาดฝันเมื่อร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ได้คว้าปืนเก้ามมออกจากเอวรัวยิงสองสามีภรรยาและชาวบ้านที่อยู่หน้าบ้านหมดแม็ก จนชาวบ้านแตกกระเจิง มีผู้บาดเจ็บสามรายก่อนจะกลับเข้าไปบ้าน และถือปืนออกมายิงรถชาวบ้านพร้อมตะโกนใครเข้ามาจะยิงให้หมด จากนั้นได้เดินเข้าไปในบ้านของนายนฤมลใจหลวง ซึ่งมีบ้านอยู่ห่างไปสองหลัง ก่อนเปิดประตูบ้านและตะโกนว่ากูจะฆ่ามึง ก่อนจะยิงเข้าที่ทีวีหนึ่งนัด นางนฤมลจึงวิ่งเข้าไปในห้องครัวข้างๆ เพื่อหลบ เมื่อเสียงเงียบจึงออกมาจากห้องกระโดดหน้าต่างหนีตายอย่างฉิวเฉียด ซึ่งนางนฤมลบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน ไม่ทราบว่าจะมายิงกันทำไมค่ะ ทางด้านนางปวีณาโชติสกุลทรัพย์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ให้การว่า ระหว่างเกิดเหตุตนเองได้ยินเสียงปืน แต่ไม่กล้าออกมาจากบ้าน เมื่อเสียงปืนสงบจึงได้ออกมาพบว่ามีชาวบ้านถูกยิงจึงแจ้งตำรวจและกู้ภัยสำหรับร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ผู้ก่อเหตุเคยมีเรื่องกับชาวบ้านในเรื่องไก่ชนที่ตายมาแล้ว จนไม่คุยกันมานาน จนมาวันนี้มีไก่ชนตายจึงคิดว่าเพื่อนบ้านวางยาก่อนจะมาก่อเหตุค่ะ ส่วนนางสมพิศศรีลัดดาอายุ หกสิบสอง ปี ภรรยาผู้ก่อเหตุบอกว่า ตนเองก็ไม่รู้ว่าสามีมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้าน เพราะตนเองไม่ได้อยู่บ้าน เนื่องจากไปเลี้ยงหลานที่กรุงเทพ เพิ่งกลับมาเมื่อวานและจะกลับไปกรุงเทพในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ วันนี้มาเจอเรื่องชวนตกใจ ที่ผ่านมาก็ทราบเพียงว่าสามีเลี้ยงไก่ชนและไก่ชนตาย ไม่คิดว่าจะบานปลายขนาดนี้ค่ะ เบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนได้ประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ส่วนร้อยตำรวจเอกสมพงษ์ผู้ก่อเหตุไม่สามารถสอบสวนได้ เนื่องจากมีอาการเมาสุราอย่างหนักจนพูดไม่รู้เรื่อง ก่อนจะนำไปสงบสติอารมณ์เพื่อจะได้สอบสวนและดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไป ในส่วนผู้บาดเจ็บทั้งสามรายยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ค่ะ
เอาเอาป่วยมาเพ่ไปเพ่เลย มันมีหันด้วยนะมันมีหัน รู้มันยิง
ยิงเอามาเยี่ยมสองนัดแล้วก็
ถึงกันนะรู้ ไปยิงบ้าน
คนที่จะมาห้ามยังไงยิงมันห้ามเขามายุ่ง ไก่ไก่แกหาว่ามูนี่เบียไก่แก
ไปโดน เบี้ยไก่อย่างเงี้ย
แกแกตาย
มันบ่จิตใจ
แล้วก็เคยพิษกันมาก่อนเตียงแล้ว
เออ เนี่ยอย่าไป
ปัญหา เคยพิษกันมันเราเราเป็นพี่น้องกันเนี่ยเป็นญาติด้วยกันเนี่ย
พิดกันมาเมินหรือยังเจ้า
เหมือนแล้วครับ
พิดกันเรื่องอย่างนะเจ้า
เรื่องไก่นะครับ
อ๋อ
เปิ้นหาว่าไปเบียไก่เปิ้น
ใกล้ไก่มาได้เจ้า
น่าอย่างวันนี้ครับ
อืม
มาเถียงกันนี่กันยิงกันนี่
มาเถียงกันหน้าบ้านเนี่ยครับ แล้วปีเขาคนที่โดนยิงนี่กินเหล้าอยู่บ้านไหนเมียเปิ้นเขาไปห้อง ก็พยายามโมโหกันหน่อยกินเหล้าความโมโหหน่อย
เจ้า เจ้า
เออมาต้ากันนี่กัน แกไทยยันพกมาปืนมาตัวแล้ว ก็เลย เนี่ยเถียงกันหน้าบ้านก็ยิงกันต้มต้มต้ม เจ้าบ้านนี่ครับหนีก็ว่าบอกกล้าออกมาเปิ้นหน่อยไขออกมายิงมันเนอะ
ที่นั่นมาใจนะเจ้า
โอ้หลายครับมดไปแม่งแล้วเปิ้นเข้าไปบ้านผมแอบแอบดูกลับออกมายิงครับ
แล้วคน คนเจ็บกี่คนตะกี้ตอนที่พี่เห็น
สามคนครับ
อืม เปิ้นมี
นานแล้วครับหลายปีแล้วครับ
แล้วตัวเปิ้นเลี้ยงไก่อย่างเจ้า
ไก่ไก่ชนครับ
ไก่ชน
ครับ
แล้วมันตายที่ตัวเจ้า
ไอ้นี่ผมก็โมโหนะโมโหว่าเปิ้นว่าเขาว่า ว่าหมูนี่ยิงไก่เปิ้นไอ้เบี้ยไก่เปิ้น
อืม
กำลัง
หมูหมูหมูเขาที่แบบเจ็บนี่เขากับบ่ฮู้มันก็ว่าไก่แกตายหรือบ่ตาย
แม่น
ครับอ๋อ
แกมาหาตัวว่าเนี่ยคนบ้านหลังเนี่ยคนโดนยิงเนี่ยว่าเป็นคนเบี้ยไก่เปิ้น
แต่แต่ปกติเปิ้นทะเลาะกันก็เจ้า ทะเลาะกันบ่อยก็
เขาเคยทะเลาะกันเตี้ยแล้วก็เขาบ่บ่อู้กันนะครับ
อืม
คือว่าทางไก่ทางมันบ่ยุ่งกันครับ
น้องอย่าออกมาบ่กล้าออกมาเพราะปืนยิง ก็เอาไปโรงพยาบาลแล้วเจ้าสามคนเลย บัดเดี๋ยวนี้อยู่ในบ้านบ่ฮู้นี่ตะกี้เขาว่าได้ยินเสียงปืนกำฮู้แกอยากฮู้ตอนมาแกว่าแกฆ่าตัวตาย จะได้ฮู้ ก็ไหนเยอะแยะก่อน สพล สุวรรณประกาย
หัวบ่ได้อาวุธปืนอะไร เลยแหกให้เห็นบ
ใจเขาเขาในบ้านยิงเอาตั้งโต่งหำสองนัดเนี่ยแล้วก็ตัดไปเลยอะ บอกมาเลยอะ
กำลังมานี่เนี่ย
เลี้ยงหลานอยู่กรุงเทพเนี่ยเรา
อ๋อ
เนี่ยก็วันเสาร์เนี่ย
มาเนี่ย
อืม อะไรบ่ได้
ก็บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยมันก็มากับมาเจอเหตุการณ์นี้เลย
เจ้าบอก กันน่ะเนาะ
แต่เป็นอยู่บ้านนี้ก็กันได้
อยู่คนเดียวเจ้าเพราะว่าเย่ไปเลี้ยงหลานอยู่กรุงเทพเนี่ย
คนเดียว
มานี่กับวันเสาร์นี่ก็จะกลับอีเนี่ย
แล้วคนไปจมอยู่ฟัง
ก็ก็เรียนก็จมกันธรรมดาเนาะ
แกจึงคนอารมณ์
ถ้าปัญหา เอออารมณ์คือคือใจห้อนขี้เกียจโกรธโมโหง่ายแต่หายเร็ว
ใจห้อนที่จมนี่เนี่ย ขี้เกียจ
เรื่องเรื่องเรื่องโมโหนะแป๊บเดียวถ้าอู้บ่เข้าหูนะแป๊บเดียวแล้วแต่ว่าเขาหูนิสัยแกเขาเงียบเขาเงียบแกก็หาย